หกตัวกับจีว่าจะเข้ามันแต่ว่าเขา มา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ
วันนี้พวกเราก็จะมากินข้าวแล้ว
ไม่ได้เจอกันนะจ๊ะหลายวันพ่อแม่ขี้การทำ
ใช่ ขี้เกียจนะคะ ไม่ใช่ขี้คร้านหนูหนูกินหมูกับข้าว
ใช่เกลกินหมูกับข้าว
ใช่แล้วหนูกิน cucumber แล้วก็ผักกาดนะคะ
อืม เกลกินหมูกับข้าวแม่กินอะไรจ๊ะแม่กินตำส้มกับหมู
อือหือ
หมูอันนี้คือหมูที่ป๊าป๊าทำแมงวันมาวันนี้นั่งกินข้างนอก
ใช่แล้วอันนี้คืออะไร
หนังอันนี้ซอสเซจเอาก่อน
ไม่เอา ไม่ชอบ
หมู
อร่อยนะคะหมู
ข้างล่างนี่คือน้ำจิ้มซีฟู้ด
เผ็ดเหรอ
อืม
ถ้าเผ็ดเยอะแบบลองชิม อุ้ย ขอโทษนะคะ หมูมันก็จะเหนียวนิดหน่อย
หมูสามจัน
ใช่
คือผัวยังฮะ
แมงวันจับมาหานะคะบิวไปบิวมาค่ะ
อืม นั่งนอกก็ลมเย็นนะจ๊ะแมงวัน
อืม กินก็พักเหลือร่อยนะ
อืม อืม แล้ว
อือฮึ
มันเป็นบีนะมันไม่ใช่แมงวันเขา
อืม ปีมันเหี่ยวเข้าแน่เลย
คือนั่งกินนี่ก็คือต้องตบแมงวันไปด้วยนะจ๊ะไม่ใช่แมงวันนะเขาห้องก็ แมง ผึ้ง
ใช่พึ่ง
ตะกี้ทำถ้วยลูกสาวตกไปละหนึ่ง
เป็นถ้วย
อืม ถ้วยได้กิน
แม่สก็เต็บสีแดงมาตั้งแล้ววะ
อืม
นะคะ
มันไม่ได้โดนนั่นจ้ะ อืม ไม่ใช่ซีฟู้ด อืม กระดูกหมู ทำก่อน
อืมล้ำ
หมูอันนี้ป้าป๊าเป็นคนทำนะ แม่ไม่ได้ทำตอนแรกเขาจะทำหมูอบแต่มันไม่ไม่กรอบมันเป็นหมูไม่กรอบ
ไม่แต่นี้เหนียวนิดนึงแต่ว่ามันก็ยังอร่อย
อืม สดเส สดเศษเนื้อ
ตอนนั้นหนูกินกับอาหารเช้านะคะ
อืม <coughs> แล้วเขาตัดหญ้า ข้างบ้าน
ได้ คือไหมนะคะ เขาเป็นคนขยันจริงๆอ่ะใช่ไหม
อืม
เขาก็ขยันจริงหมด
มันใจไหมอีกอ่ะเนี่ย
ว่าอืมไม่ใช่ไม่
ค่ะ
อืมได้ยินมาจากทางนี้
อืม
เดี๋ยวคอยกวนเนาะ
ลมเย็นเย็น
ไปเย็น เดี๋ยวคอยกวาดเจอ
อืม มันเอาเก้าอี้ออก
อืม ของมันหนักเกินไป
อืม แมงกะลอก
ว่าแล้วเพื่อกินนึกวันนกเพราะว่าจะได้ยินมาจากบ้านเขาไงก็รุกกระดุกอย่างเนี้ย
อยู่มันก็ไม่อะ
อืมจับอยู่บนก็ไม่ก็ไม่อย่างก็อยู่ไปวัดเจอ
อืม ส้มตำหัวสวีท <coughs> ไม่ต้องไปหานะคะมะละกออยู่นิวซีแลนด์กินหัวสวีทเนาะ
มะละกอ ใช่เหรอ ใช่เหรอ cucumber
แตงกวา
เอาแตงกวา
อืม
แตงกวาค่ะ หนูนึกว่ามามะละกอ
มะละกอนั่นเป็น ไว้ตำมะเตด
อืม
มันก็เอาไว้กินซุก
ที่แม่ใส่ลงไปอ่ะ
อืม นี่ตำหัวสวีทกับแครอท ล้ำอยู่ ปลาร้าก็ไม่ได้มีให้เลือกเยอะนะที่นี่ เมืองที่แม่อยู่บ้านเตยว่า
อือฮึ ไม่จะไม่ได้ได้มีทุกอย่างที่เราต้องการก็ไม่เป็นไรเพื่อเราก็ยังไปแอวใช่ไหม ไม่ไม่ก็ซื้อได้
ดัดแปลง อืมเสือเงามาล่ะ
อืมนะ ไปไปดีต้นแพ้แล้วเนาะ
เสือเงามะม่วง
ใช่เสียบ่าวนะคะ เสียงเงาเสียบ่าว กระดูก
พอรองเท้ามันน่ะ
อืม
มันจะปักตีนอะไรก็แต่มันตกเลย
อืม กระดูกค่ะ
อืม เต็มมือออกเลย
อืมใจมือ
แล้วก็จะประเลิศปุ๊ดเห็นคำ
อืมเรามามียังกินแหละชัว
อืม มันมาถึงขึ้นไปล้างมือ ก็ปักครบอ่ะน่ะ
อ๋อเอาปากดึงกะ
อืม
แครอทแครอทค่ะ อืมหวานอร่อย
แพะเต็มต้นเลย
ใช่กินไม่หมดค่ะ
อืม
แล้วผู้ไหนก็จะอยู่ข้างบน
นี่กระจีน ที่ก็มีกระจีนมันนี่มือนี่ กินจีนหนักไปเลย ไทยต้องอยาก
ก็กินผักไปด้วยก็ดี
อืม จีนนี่จีนต้ม มันเป็นจีนแบบ เป็นเนื้อเนื้อวัว
หมู หมูใช่ไหม
เนื้อวัว
เนี่ย
ไปต้มสุกแล้ว
ช่วงนี้ก็คืออากาศร้อนนะคะที่นี่ใช่ไหม
อะไรอยู่ในตู้เย็นเอามากินหมด
บางที ใช่ไหมแม่
อืม
บางทีก็เย็นบางทีก็ร้อนอะไรแบบเนี้ย ฝนตกก็เย็น
อืมฝนตกก็เย็น ฝนไม่ตกก็ร้อน
ใช่ เพราะตอนที่ฝนตกนะคะแล้ว อีกวันหนึ่งอ่ะมันก็จะเย็นอยู่นะคะ
อืม
ฝนเพิ่งฝนตก
ถก
ใช่ถูก พุ
สามีบอกว่าจะยแบบว่ากรอบๆ เหนียวนุ่บเลย ตีไม่ได้ด้วยมันด่า
อืม
<laughs> หมูกินเปล่าๆก็อร่อยนะ ฝรั่งเวลาเขาทำ <coughs> เขาหมักกับ เกลือกับพริกไทยลงหมักนมเลยด้วยนะหมดนมเป็นแกลลอน อืม
ประกอบ
อืม แต่หมูจะเนี่ยกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะล้ำ ให้ใครกินเมี่ยงหมูสามชั้นเนาะ
เลือกกินกับผักกะหล่ำ
อืม
อร่อย อันนี้เป็นม้ามาบอกที่ยังบ่เปิด
อืม เขาหมดนะเกียว
อืม
เขาหนักน้อยทำกินกับขนม อิ่มหนักมือแรง เนื้อเนี่ย กินเยอะๆไม่ดีในความรู้สึกแม่นะ ถ้ากินตอนเย็นน่ะ มันแน่น
ตอนนี้กับตอนเย็น
อืม วันนั้นกินกับป้าอ้อยอ่ะ
อืม
แน่นต้องกินปบได้
ใช่ ไม่
เมื่อกินปบได้นอนปบได้
อืมไม่ต้องเข้าห้องน้ำ
อืม ถูกเกลียวไปโรงเรียน
อือฮึ อยากไปโรงเรียนมากนะคะ
ก็อยากไปโรงเรียนมากก็เบื่อ
ใช่ แล้วหนูก็อยากเจอเพนด้วย
มันจะคล้ายๆ จิ้นต้มของทางเหนือ ตัวของแม่เคยทำให้กินหมูของห้องจิ้นอย่าง แต่นี่มันจะเป็นก้อนแบบใหญ่ๆเนาะ
มาแต่ค่ะอืม คิวคัมเมอร์ค่ะ
ซื้อมาแล้วมาหั่นเอา
อืม
อืม
ตอนนี้ก็จะเริ่มเย็นนิดหน่อยใช่ไหม
เห็นเหรอ
เออเย็น ลมมันเย็น
อืม
ปกปกติลมมันจะร้อนเนาะ
อืม
นั่นเนี่ยลูกปลาออกมาละ
ลูกบ่าวนี่ลูกสาว
อือฮึ หนูเป็นพี่มะม่วงนะคะพวกหนูโต โตกว่าม่วงใช่ไหม
อืม
เพราะตอนนี้มะม่วงเหม็นว่าม่วงขวบ
จะไปให้ชูมาได้หรือเปล่า เฮ้ยระวังมันแค่บ้านนะ
อืม ไม่ใช่หรอกอะ
อืม
ไม่รู้สึกแบบรู้ละ
ทำไมเหมือนมาห้องกองเลยอ่ะ
อ้าวแม่ได้บอกนี่
เย็นแหละ
เออเย็น
เดี๋ยวไปเข้าบ้านหนาว
อืม ข้าว
แต่ว่ามันหนาวมันก็ไม่ใช่หนาวนะ
อืม
มันเย็น นั่งในห่ม ลมมันตีตลอดเวลา
อือหือ พอถ้านั่งอยู่ในแดดก็จะอุ่น
อืม ลูกข้างนั่งในแดดก็จะอุ่น หมูปัวทำ
เนี่ยกระดูกนี่เห็นไหม
อืม
ลูกขาว
น้ำเนี่ย
อืมน้ำ ข้างนี้ต้องกินสเต็กแล้วเนาะกินนี่แทนเดี๋ยว
อืม
ซื้อมา
จะให้เจ๊กเหรอ
เออไก่ กินสเต็กกับป้าป้าเจ้า
อืม ป้าเนี่ยสเต็กมันลำ เราคนผัว ผัวนี่มักจิ้นลำไป พักบอกให้กิน
อืม เกียวก็กินผักนะ แบบนี้กินกับข้าว ว่าถ้าเกียวกินบาได้ก็เกียวนึกว่ามันจะขมไหม หนูไปโรงเรียนพรุ่งนี้ค่ะ
เพชรจ้ะ
เออ
เพชรอะไรเนี่ย
เพราะว่าแม่กินแล้วไงครั้งหนึ่ง อันเป็นน้ำหูติด
อืม หัวฮัมเบอร์เนี่ย
กินดื่มน้ำละมันคงหายไป มันใช้คำว่าแก้เผ็ดก็ได้
เอาละคลิปนี้เราจะลากันไปก่อนละ
อือ
เดี๋ยวมันจะเมินไปแล้วเดี๋ยวแม่จะค่อยนั่งเล็มเอากับลูก บ๊ายบายเนี่ย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้น้องเกลก็จะไปโรงเรียนแล้วนะจ๊ะแม่ก็กลับไปทำงานเหมือนเดิม <coughs> จะเลิก
อือฮึ
กินจุละ
ให้ป๊าป๊าหนูนึกว่าหนูจะไปโรงเรียนวันนี้ไปผิดวันนะคะ
เออแต่งตัวไปโรงเรียนนะจ๊ะ แต่งตัวไปเกอร์
ผิดวันนะคะวันพรุ่งนี้
แม่ก็เช็คปฏิทินอยู่ก็ว่าวันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนก็เลยถามแกอีกทีว่า มันชัวร์ไหมลูกไปโรงเรียนลงหน้าบ้านไปแล้วนะ ฉันคิดว่าวันนี้ไม่ใช่นะฉันว่าเป็นวันพรุ่งนี้ เช็คปฏิทินกันอีกทีเออวันพรุ่งนี้จริงๆดีนะยังไม่ไปถึงโรงเรียนแต่งตัวเสร็จแล้วด้วย
ใช่ถ้าไปถึงโรงเรียนเราก็ต้องขับกลับเนาะ
อืม มาขับรถกลับไปหาแม่วันนี้แม่ไปตรวจ
อืม
เบลโพซี่
ใส่ชุดโรงเรียนไปเลยจัว
อืมหายแล้ว ก็จ้า บ๊ายบายมาม่านี่น่ะ
อือฮึ
อืม มาทำ